ค่ะสำหรับกิจกรรมถัดไปของเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมถามตอบค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งต่างๆ กับกิจกรรมใช่หรือไม่ชัวร์หรือมั่วนิ่มค่ะ ขอกราบเรียนเชิญแพทย์หญิงกิติยา รัตนเสกสรรค์ แพทย์หญิงสุพิชามณีเขียว และนายแพทย์อนุศักดิ์ศักดิ์วิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแจกของรางวัลวันนี้นะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นจะบอกก่อนว่ามันจะมีคำถามที่จะมาถามท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็จะมีของรางวัลแจก ซึ่งเราจะมีทั้งหมด เจ็ด คำถามด้วยกันเป็นคำถามง่ายๆเลยที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้กับคุณพยาบาลได้พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เอ่อขอเริ่มที่คำถามแรกนะคะ ถ้าใครอยากตอบให้ยกมือตอบได้นะคะ คำถามแรกค่ะ การรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวทำได้อย่างไรบ้างนะคะ การรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวทำได้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ มีใครอยากตอบไหมคะ รีบยกมือเลยค่ะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ ใครยกคนแรกเดี๋ยวจะได้รางวัลไปนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามอ๋อคุณนายกก่อนที่จะสามอีกนะคะได้
ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูของรางวัลก่อนนะคะ ว่าที่แจกคืออะไร คืออะไร
อ่ะคืออะไร รางวัลแรกที่จะได้รับนะคะ เป็นอ่าทางเซตนี้เลยเหรอคะ อ๋อ อย่างหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ <laughs> เป็นครีมแล้วกันค่ะ เป็น La Roche-Posay นะคะอ่ะเดี๋ยวขอให้คุณนาตอบค่ะ การรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีการรักษาด้วยวิธีให้คีโมค่ะ ให้เคมีบำบัดค่ะ
ให้เคมีบำบัดถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่
ถูกต้องนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณนาเชิญรับรางวัลได้เลยค่ะ
ะ อันนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกายนะคะ
อุ้ย ใครเป็นคนให้วะพวกเรา มึง
นำไปใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ คุณคนคุณป้าครับถ่ายถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ถอดแมสก่อนเนาะ
ได้ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปค่ะ
คำถาม
คำถามที่สองเลยค่ะ
คำถามที่สองนะครับ เอ่อผู้ป่วยโรคมะเร็งหลังจากที่ช่วงที่ได้รับการรักษา มีอาการอะไรบ้างที่จะต้องรีบกลับมาพบแพทย์ครับ
อาการอะไรบ้างที่ได้รับยาและต้องมาพบแพทย์ค่ะเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
ฝั่งนู้นครับ คุณพี่เสื้อดำ
ค่ะ มีอาการอะไรบ้างคะ
มีไข้เกินสามสิบแปดท้องเสียอย่างหนัก
มีกี่รางวัลเจ็ดใช่ไหม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการการติดเชื้อ
เป็นอันนี้หมด
ถูกต้องนะครับ
ก็เชิญรับรางวัลได้เลยค่ะ
ก็คือคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งจริงๆมีอาการมากมายเลยนะครับ ที่ต้องกลับมาพบแพทย์หลังจากที่ได้ยาเคมีบำบัด แต่ในที่นี้ที่พี่เขาพูดก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือเรื่องไข้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรบ้างครับพี่เฟิร์นนอกจากเรื่องไข้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไข้เนอะถ้าเกิดมีอาการผลข้างเคียงอื่นจากการให้ยาอย่างเช่นบางท่านกลับบ้านไปไม่สามารถกินข้าวได้เนอะมีอาการอาเจียนเยอะนะคะก็สามารถมาพบแพทย์ก่อนนัดได้นะคะรวมถึงมีอาการเลือดออกมีจุดจ้ำเลือดหรือว่ารู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายกว่าปกติค่อนข้างเยอะสามารถมาพบแพทย์ก่อนนัดได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้ถึงวันนัดค่ะ
แล้วก็ โอเคครับงั้น
ตอนนี้เรายังเหลือทั้งหมดอีกห้ารางวัลนะคะยังมีคำถามที่น่าสนใจอีกหลายคำถาม
งั้นเราไปที่คำถามถัดไปกันเลยไหมครับ
ค่ะสำหรับคำถามที่สามค่ะถ้าให้ยาเคมีบำบัดแล้วสามารถกินขนมปังได้หรือไม่ค่ะ
นี่
อ่าเชิญค่ะ
เชิญ
กินได้ไหมครับลูก
ไม่ได้ครับยีนผสม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับมาเลยอยากได้อะไรครับระหว่างสมุดกับครีมบำรุงผิว
เชิญมารับรางวัลได้เลยนะคะก็สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดนะคะก็จะไม่แนะนำให้กินขนมปังเนอะเนื่องจากว่ามียีสต์เป็นส่วนผสมนะคะ
อืมขอบคุณครับ
ยังเหลืออีกสี่รางวัลนะคะ
คำถามถัดไปเลยไหมครับ
คำถามถัดไปอันนี้จะถามว่า
ครับ
คนไข้เด็กสามารถเริ่มใส่หน้ากากได้ตอนอายุเท่าไหร่คะ มีใครทราบคำตอบเชิญเลยค่ะ
หนึ่งขวบ
อ๋อ
กี่ขวบนะคะ
หนึ่งขวบถูกต้องนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็คือสามารถเริ่มใส่ฝึกใส่ได้ตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็ระหว่างถ้าอายุก่อนหน้านั้นก็คือให้หลีกเลี่ยงการไปไปหลีกเลี่ยงการไปในที่แออัดเนอะที่ผู้คนผู้คนพลุกพล่านนะคะ ขอบคุณค่ะยังเหลือรางวัลเป็นกระเป๋าผ้ากับสมุดโน้ตเพิ่มนะคะคำถามถัดไปค่ะ
ถัดไปก็คือ ช่วงระหว่างที่เรารักษาโดยให้ยาเคมีบำบัดสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือไม่ครับ
ถ้าได้รับยาเคมีบำบัดแล้วสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือไม่ค่ะ ใครอยากตอบไหมคะ
พร้อมนะคะสามอ้าวน้องยกแล้วสามารถฉีดได้ไหมคะ
อ่าฉีดได้ครับเพราะว่ามีญาติที่ป่วยเหมือนกันแล้วก็สามารถฉีดได้เหมือนกันครับ
โอเคถูกต้องนะครับก็ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แบบชนิดรุนแรงนะครับก็แนะนำให้ฉีด
เชิญนะคะ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีนะครับ
เก่งมาก ยังเหลืออีกสองคำถามนะคะ ลืม
มะเร็ง
อ๋อคำถามถัดไปนะคะ ถ้าให้ยาเคมีบำบัดแล้วมีผมร่วง จะสามารถหายได้หรือไม่คะ เชิญเลยค่ะ คุณพี่เสื้อสีชมพู
อ่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
พี่เขาตอบว่าหายได้ค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากเราหยุดให้ยาเคมีบำบัดนะคะผมที่ร่วงก็จะสามารถขึ้นกลับมาได้ใหม่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเชิญรับรางวัลเลยค่ะออกกำลังขึ้นอยู่ด้วย
กระเป๋า เชิญถ่ายรูปนิดนึงนะคะ สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามที่ง่ายที่สุดนะคะ ดูได้จากป้าย วันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นวันอะไรคะ
เอ่อคุณพี่เสื้อสีเหลืองครับ อ่าขึ้นมารับรางวัลเลยครับ
เชิญเชิญเลยค่ะตอบข้างบนได้เลยค่ะ
ครับ ตอบข้างบนได้เลยครับ
เป็นวันมะเร็งโลกค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะคำถามของเราหมดลงแล้วนะคะ ระหว่างนี้ถ้าเกิดมีท่านใดที่อยากต้องการถามคำถาม ใด ๆ ก็คือสามารถยกมือถามคำถามได้นะคะ
มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับเรายังมีทีมอาจารย์แล้วก็พี่พยาบาลพร้อมช่วยกันตอบคำถามครับ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ของเรานะคะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับโรคมะเร็งเม็ดเลือดนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ สี่ กุมภาพันธ์ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งค่ะ จัดงานวันมะเร็งโลกที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ทุกท่านสามารถไปร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ และในวันที่ ห้า ค่ะ จะกลับมาจัดอีกครั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีณลานบิดาตรงนี้นะคะสำหรับกลุ่มโรค มะเร็งไทรอยด์ค่ะ และในวันที่ หก วันพฤหัสค่ะ จะเป็นกลุ่มโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ค่ะสำหรับลำดับต่อไปค่ะ จะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์อุศนรัตน์อนุรัตน์พันธ์ให้เกียรติกล่าวปิดงานในวันนี้ค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบครับ วันนี้นะครับก็กิจกรรมของเรานะครับวันมะเร็งโรคนะครับก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเม็ดเลือดนะครับก็ทางนะครับทีมพยาบาลทีมอาจารย์นะครับทีมหมอได้มาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับก็ถ้ายังมีคำถามสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแต่ยังไงก็ตามวันนี้เราก็กิจกรรมเราก็มีแค่นี้นะครับก็ขออนุญาตปิดนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับถ้ามีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกิจกรรมดีๆอย่างนี้ของทางศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งนะคะยังสามารถติดตามกิจกรรมต่อๆไปของเราได้อีกทั้งทาง Facebook Fanpage ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็ง YouTube นะคะ TikTok Twitter ค่ะศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ